ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับผมที่ล่าสุดน้องรักษาแชมป์ไว้ได้ 2 สมัยนะครับ
ค่ะ
คว้ารางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 ไปครอง
ค่ะ
ด้วยคะแนนมหาศาลที่ทำให้ทุกคนทั้งโลกเนี่ยต่างอึ้ง
โอ้โห ค่ะ
มหาศาลขนาดไหนคือหลัก 10 ล้านหลายสิบล้านเอาอย่างนี้เอาสิเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวเลขหลังบ้านให้ดูว่าคะแนนโหวตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะ เท่าไหร่
ได้ทั้งหมดกี่คะแนน
ค่ะ
แล้วคุณจะอึ้ง
ชนะขาด
เอาอีหลีเซาสี คือพอเราไปเห็นอ่ะตอนแรกเราเห็นแค่ว่าน้องชนะอ่ะเรารู้อยู่แล้วน้องชนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของน้องอ่ะ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์มันนำศิลปินท่านอื่นมาเยอะอยู่
เปอร์เซ็นต์น่ะคือ 50 up
อ่า
จากผู้เข้าชิงทั้งหมด
อือฮึอือฮึ
ก็คือครึ่งหนึ่งเลย
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย2-3
ครึ่งหนึ่ง
วันมาเนี้ยเรารู้ผลละเราคิดว่ายังไงอุ๋งอิ๋งก็คือชัวร์ที่จะได้รับรางวัลนี้แต่ทีนี้พอไปเห็น
ค่ะ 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 ยอดแต้ม
คะแนนโหวตเท่านั้นแหละพี่น้องครับ
ค่ะ
เห็นคะแนนโหวตแล้วโอ้โห มันขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
นี่มันเกือบคนไทยทั้งประเทศโหวตให้น้องเลยนะ
ใช่ไหมคะ
เออ คะแนนโหวตอุ๋งอิ๋งคือแบบ
หลัก 10 ล้านอ่ะ
มันเท่ากับครึ่งประเทศอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังนะครับอ่ะล่าสุดนะครับทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็ได้ออกมาประกาศแล้วเนาะก็คืออ่ะอัปเดตเนาะปิดโหวตเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ ปิดโหวตในช่วงวันที่ 20 ค่ะวันที่20พฤษภาคม 2567ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ได้
ครับ อือฮึ
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะขออนุญาตอ่านโพสต์แล้วกันค่ะ
ครับ จากเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับได้ออกมาแจ้งข่าวไว้เนาะบอกว่าขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ค่ะ
2024 ได้แก่ทำดนตรีหน่อยตึงตึงตึง
แทมแทมแทม
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โอ้โห
โอ้
ชนะไปด้วยคะแนน
อย่าเพิ่งพูดคะแนนเดี๋ยวเราจะมีคะแนนอยู่
โลโล อ่ะค่ะ
คะแนนกันแล้วกันเนาะ
อ่ะ
ชนะไปด้วยคะแนนโหวตทั้งหมด
คะแนน 300,000
371,929 โหวตแต่ยังไม่ใช่คะแนนนะ
นับ นับคือครั้งที่โหวต
ครั้งที่โหวตนะสีเราจะมาคูณให้เธอดู
ค่ะ ค่ะ
มา
แล้วก็ยินดีกับตำแหน่งขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
370,000
2024 อีกครั้ง ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆศิลปินที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย พลังโหวตจากแฟนคลับศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดมาเต็มมาก
ครับ
แล้วทำไมบ่าวโจ้ถึงบอกว่านี่เป็นแค่จำนวนครั้งที่โหวตแล้วทำไมต้องมาคูณคะแนนจริง
อันดับสอง อันดับสองก่อนเนาะ
อ่า อันดับสอง
น้องอุ๋งอิ๋งได้อันดับที่ 1นะครับชนะผลโหวตแล้วก็ได้รับรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 ไปครองนะครับส่วนอันดับที่2นะครับได้แก่น้องไรอันกาดบัณฑิตเนาะ
ไรอันการบัณฑิต การ บัณฑิตค่ะ
การเหรอ
ค่ะ
มันจอจานนะ
นะคะ อ่า
โอเคอันดับที่3เนาะเป็นนุ่นดำดงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันดับที่4เป็นซีแกรมโตเกียวมิวสิกครับ
อืม
อันดับที่5ลีโออาทิตย์
ค่ะ
อันดับที่6นุกธนดล
ค่ะ
อันดับที่7นะครับเป็นเพชรคทาวุฒิครับ
ค่ะ
อันดับที่8เป็นแอมชนทิชา
ค่ะ
อันดับที่9นะครับเป็นสอนรามน้ำเพชรครับ
ค่ะ
ส่วนอันดับที่10นะครับเป็น อนันต์เนาะนี่คือ
ค่ะ
10 อันดับแรกเนาะแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเป็นผู้ชนะผลโหวต
ค่ะ top 10 ค่ะแล้วในอยู่ในหมวดหมู่ของหมอลำเนาะค่ะ
มีคะแนนโหวตทั้งหมด
1,000
371,929 โหวตแต่คะแนนหลังบ้านคือคะแนนนี้ครับ
ต้องคูณเข้าไป
ก็คูณ100
ค่ะ
เพราะว่า1โหวตคือ 100 แต้ม 100 แต้ม100 คะแนน
คือ 100 คะแนนค่ะ อืมค่ะ
ทั้งหมดคะแนนอุ๋งอิ๋งนะสาวสี
ค่ะ37 ล้าน
37,192,900 โหวต900 คะแนนไม่ใช่900โหวตขออภัย
อ่า
900 คะแนน900 แต้ม
อ่า
37,192,900 แต้ม
ค่ะนั่นก็คือนำคะแนนที่นับครั้งโหวตนะคะคูณ100เพราะว่าการโหวตหนึ่งครั้งเท่ากับ 100 คะแนน100 แต้มค่ะ
100 แต้ม 100 แต้ม ป้าสาวสีเขาเห็นตัวเลขเขาว่า37 ล้านไหม
ค่ะ
พี่น้อง คือรู้ว่าชนะอันนี้เราทึ่งแล้วนะเราภูมิใจในตัวน้องแล้วนะแต่แฟนคลับอะร่วมโหวตมากกว่า
ค่ะ
37,192,900 แต้มอะ
แต่300,000ครั้งที่โหวตนี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะคือ
โอ้โหตายสุดยอด
สุดยอดสุดยอด ขอบคุณพลังรักบ้านหักต่างๆแฟนคลับ
คือ
FC เนาะที่มอบให้กับน้องอุ๋งอิงแล้วก็ศิลปินอีกหลายท่านเลยแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้น้องซีแกรม
อืม ครับ อืม
น้องเองก็ถือได้ว่าเป็นน้องใหม่นะ
ครับ
มาแรงมากได้
ขึ้นมาอันดับ4ได้ก็คือเก่งมากเนาะ
อันดับ 4 คือสุดยอดมากๆนะคะแล้วแซงทั้ง ศิลปินนะคะหลายท่านเลยนะคะที่แบบว่าเขาอยู่วงการนี้มาก่อนน่ารักจริงๆเลยสำหรับแฟนคลับบ้านน้องซีแกรม
เนาะ ดังๆทั้งนั้นเลย เนาะ ครับผมอ่ะ
อันนี้เสริมเข้าไป
ใดๆก็คือขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้รางวัลนี้ไปครองและเชื่อว่ายังมีรางวัลที่รอน้องอีกหลายรางวัลเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีการโหวตแบบนี้ แฟนคลับแฟนเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยไม่รอช้าแน่นอนอุ๋งอิ๋งไม่เคยต้องร้องขอแต่แฟนคลับเต็มใจทำให้
ค่ะ
เพื่อให้น้องได้รับรางวัล
ใช
และทีนี้มันจะมีคำถามจากแฟนคลับที่เข้ามาถามในช่องตามคอมเมนต์ตามอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามว่าแล้วได้รางวัลแล้วเนี่ย
่ ค่ะ ค่ะ
ได้อะไรบ้าง
อ่า
สองไปรับรางวัลที่ไหน
อ่า
มอบรางวัลยังไง
ค่ะ
ขออธิบายหน่อยสักหน่อยเนาะแต่คำว่าได้รางวัลเนี้ย
ค่ะ แล้วก็ ขอคำถามที่สามได้ไหมทำไมถึงบอกว่ารักษาแชมป์อ่า
อ่ะฮะ โอเคสามคำถามนี้เนาะ
อ่า อ่า
ก็คือว่าหนึ่ง ได้รับรางวัลเนี่ยได้รับอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็จะมีโล่
ค่ะ
ประกาศเกียรติคุณเนาะเป็นโล่รางวัล
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอย่างอื่นเราไม่รู้แต่ได้โล่แน่นอนแล้วก็คือหนึ่งและสองแหละชื่อเสียง
ชื่อเสียง
รางวัลคือการการันตี
อ่า
ชื่อเสียงคุณภาพแล้วก็ฐานแฟนคลับครับ
เห็นไหม ที่เพิ่มขึ้นมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นจากในหลายๆเขาเรียกว่า
อืมอืม
ในหลายๆสาขาเห็นไหมอันนี้ก็มีทั้งลูกทุ่งและลิเกฉะนั้นแล้วแฟนคลับทางด้านลูกทุ่งกับลิเกก็ได้เห็นอุ๋งอิงในเวอร์ชั่นที่เป็น
ครับอืม ครับ อ่า อืม
แฟนคลับ FC มาร่วมโหวตทำไมถึงเป็นขวัญใจของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้
ครับ อืมอืมจริงเนาะ
เขาก็จะอยากรู้ว่าอุ๋งอิงคือใครทำไมได้ชนะที่หนึ่ง
อืม ก็จะมีการค้นหามากขึ้นอ้าวอุ๋งอิงคือใครทำไมถึงแซงทุก
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งได้อ่ะถ้านั้นคือน้องได้ชื่อเสียงละสองน้องก็ได้แบบว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ โล่รางวัลเก็บสะสมเป็นความภูมิใจ
โล่รางวัลแล้วก็เป็นความภูมิใจความภูมิใจของน้องด้วยอ่ะคำถามที่สอง
ค่ะ
อหย่างวันหนึ่ง
คำถามที่สองรับที่ไหน
อ๋อรับรางวัลที่ไหน รับรางวัลที่ไหนก็มีดราม่าถามเข้ามากันหน่อยเนาะ
รับยังไง
ก็คือเห็นทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยได้ออกมาประกาศอยู่ว่า
ค่ะมีแฟนคลับของน้อง
อ่า อืม
นะคะทางของน้องอุ๋งอิงนะคะก็คือได้สอบถามเข้ามาว่าเนี่ยการมอบรางวัลน่ะจะมอบยังไงให้สมเกียรติเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สองเดี๋ยวเราค่อยอธิบายในข้อที่3นะข้อ2ก่อน
ครับ อืม นะฮะแมน อืม ครับ
จะมอบเป็นเวทีบนเวทีเลยหรือเปล่าหรือจะไปมอบให้หลังเวทีเหมือนเดิมเลยไม่ได้นะเหมือนอยากให้แบบว่าสมเกียรติหน่อยแฟนคลับ FC ก็คือรอตั้งหน้าตั้งตารอนะคะแล้วก็ร่วมโหวตกันอย่างโอล้นหลาม
อืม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  อืมอืม ครับ อืมอืม แต่เราคิดว่าก็น่าจะไปมอบเวทกันบนเวทีจะได้ดูแบบว่าพิเศษเราเชื่อว่าเขาคงเตรียมการตรงนี้ไว้แล้วแหละทางผู้บริหารหรือกับทาง
ค่ะ ค่ะ แต่
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเองเนี่ยคงได้ประสานกันแล้วแหละสอสีว่าจะมอบยังไงอะไรยังไงตั้งแต่เห็นเริ่มคะแนนเริ่มนำมาละ
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องคิดไว้แล้ว
ทางเพจนะก็คือแบบว่าแล้วแต่ผู้บริหารสาวน้อยอย่างบอสโจ
ทางวัดโจ จะสะดวกเลยเอาแต่
จะสะดวกตรงไหนจัดให้ได้หมดเลย
อืม อือฮึ เราขออลังการอลังการแล้วเราขอวันที่มีกลุ่มปิดด้วยได้ไหมเราจะได้ดูทางบ้านไงเนาะ
ว่าแต่ว่ามีงานทุกวัน <laughs> ได้ไหม เนาะ ได้นะ
คือทางบ้านจะได้ดูด้วยเพราะว่าคนทางบ้านนี่แหละก็คืออีกส่วนสำคัญหนึ่งเลยแหละที่
แรงขับเคลื่อนที่สำคัญ
ทำให้น้องได้รับรางวัลนี้เพราะพ่อแม่
ค่ะ
FC ที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
ค่ะ
ช่วยกันร่วมโหวตอดตาหลับขับตานอนเขาเรียกว่าคะแนนโหวตของเนี่ยลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอ่ะเป็นคะแนนออร์แกนิก
อืม
มีเงินขนาดไหนก็ซื้อรางวัลนี้ไม่ได้แต่คุณต้องมีฐานแฟนคลับจริง
ค่ะ แม่บางท่านโหลดแอปไม่เป็นแบบโอ้โหสอบถามกันในกลุ่มบ้านฮักใหญ่เลยแบบ
ๆอืม อืมอืม
สอนกันแบบเรียวๆมากเลยแบบว่าโหลดเข้าไปจนกระทั่งมีวิดีโอในการโหลดอะไรออกมาคือน่ารักมากแต่ละบ้านเนาะ
ครับ อืม เออ อืม อ่ะนี่แหละครับอ่ะอันที่สองขนาดที่สองก็คือรับรางวัลยังไงเนาะที่ไหนอ่ะก็ประมาณนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะ
คิดว่าคาดว่าน่าจะเป็นบนเวทีและขอนิดนึงขอเสริมนะครับขอวันที่มีกลุ่มปิดหน่อยได้ไหม
ค่ะ หรือว่ามีการถ่ายทอด
เราอยู่ทางบ้านเนี่ยเราก็อยากเห็นนะวันคืออยากเห็นวินาทีนั้นน่ะ
ค่ะ
สีถ้าอ่ะโอเคถ้าเป็นวิดีโอเราเข้าใจแต่ถ้าเป็นณตอนนั้นสดๆเลยเราอยากจะดูแบบ
ไลฟ์สด
เออประมาณนี้แหละเนาะอ่ะโอเคคำถามที่สามคือ
อยากดูไลฟ์สด ค่ะ คำถามที่สามคือทำไมถึงบอกว่าครอง
อ๋อสองสมัย
แชมป์ ค่ะ เนื่องจาก
เนื่องจากปีที่แล้วนะครับผมทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็ได้มีรางวัลแบบนี้ออกมาแต่ทั้งหมดแยกเป็น3ข้อย่อยคือ3รางวัล
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งคือเป็นขวัญใจหน้าฮ้าน
ค่ะ
ต่ายอรทัยคือเป็น
ใจลูก
ขวัญลูกทุ่งหญิงเนาะ
ทุ่ง ลูกทุ่งหญิงแล้ว
ลูกทุ่งหญิงแล้วก็ไรอันไหม
ค่ะลูกทุ่งชาย
เป็นลูกทุ่งชายนี่คือ3รางวัลแต่ทีนี้ในปีนี้คือในปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลหนึ่งขวัญใจหน้าฮ้าน
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในปีนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเขารวม3รางวัลนี้ เป็นรางวัลเดียว
ค่ะ
เป็นรางวัลเดียวคือขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
อ่าค่ะ
และอุ๋งอิ๋งก็สามารถเอารางวัลนี้ไปครองได้สำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าอุ๋งอิ๋งครองแชมป์2สมัยก็ไม่ผิด
ก็ไม่แปลก
แต่เรารู้สึกว่ารางวัลนี้มันพิเศษกว่าปีที่แล้วไง
มันรู้สึกแบบว่า มันพิเศษเพราะว่าศิลปินที่เข้ารอบมาคือ30คน
อืม อืม
แล้วแต่ละคนคือโอ้โหมา
มีแต่ระดับแบบว่าระดับแถวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้นนะ
แฟนคลับแบบ แฟนคลับก็เยอะมากพอสมควรเลยนะแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังทะยานขึ้นอันดับหนึ่งแบบโอ้โหขาดลอยค่ะเรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีแฟนคลับ FC ที่ร่วมกันโหวตอย่างล้นหลามมากๆก็คือเกินครึ่งหนึ่งของคะแนนโหวตในลำดับอื่นๆค่ะ
อืม อืม จริง ครับ ครับผม ครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณแฟนคลับ
ค่ะ
FC ของน้องอุ๋งอิ๋งแทนอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะอันนี้ขอพูดแทนอุ๋งอิ๋งเราคิดว่าอุ๋งอิ๋งก็น่าจะออกมาเคลื่อนไหวแล้วแหละน้องอาจจะนอนอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับ FC พ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับที่ช่วยกัน ร่วมพลังกันส่งเสริมน้องอุ๋งอิ๋งจนน้องอุ๋งอิ๋งได้รับ เขาเรียกอะไรนะรางวัลนี้
รางวัลที่หนึ่งค่ะ
ไปครองได้สำเร็จถือว่าสุดยอดจริงๆเราเห็นถึงความรักความเมตตาที่แฟนคลับมีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ ไม่เคยมีแผ่วเลยนะบ้านหลังนี้
จริงๆเราคิดว่ามันจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำเพราะฐานแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งคือขยายออกไป
เนาะ ค่ะ
คนที่ไม่เคยดูมาดู คุณชอบแน่นอน
ค่ะ
ติดใจแน่นอน move on ออกไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
สองคนที่เคยอคติกับน้อง
ค่ะ
พอได้เปิดใจจริงๆเข้ามาดูจริงๆก็น้องก็ไม่ได้มีอะไรน้องก็เป็นคน
หลาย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 คนก็หันกลับมาชื่นชมแล้วก็บอกว่าแต่ก่อนเหมือนเคยคอมเมนต์ติชมเข้าไปแล้วอ๋อตอนนี้โอเคน้องปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมาก
เออ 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 อืมใช่
อย่างเพจดังเพจหนึ่งก็ไม่มีแล้วนะ
คือ เนาะ
ไม่มีแบบว่ามา
เพจเคยใช้ก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีมาแซะแล้วนะ
ก็คือเป็นที่ประจักษ์แล้วไง
อ่ะ
ทั้งคุณภาพทั้งการวางตัวทั้งน้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนยอมรับในตัวน้องเชื่อว่า
ค่ะ
กระแสของน้องจะอยู่อย่างเงี้ยไปอีกนานแล้วจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วฐานแฟนคลับของน้องก็คือจะกว้างไปอีกเรื่อยๆเลย
ค่ะ ค่ะ
น้องจะสามารถเจาะได้ทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางปกติหมอลำจะมีแต่ภาคอีสานใช่ไหมอันนี้
ค่ะ
แฟนคลับอยู่ภาคใต้ก็มีแฟนคลับอยู่ภาคเหนือก็มีแฟนคลับต่างประเทศก็มี
ค่ะ ฝรั่งก็ยังมาแล้วเออมาหน้าเวทีก็มาแล้วนะคนญี่ปุ่นก็มาหลายสัญชาติค่ะ
จริงครับ สุดยอดจริงๆสุดท้ายนี้นะครับสาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอแสดงความยินดี
ค่ะ
กับน้องอุ๋งอิ๋งอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้รางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กไปครองรางวัลนี้เหมาะสมกับน้องมากๆจริงๆนะครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะสาวสีเมืองเลยแล้วก็บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ